สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ นครนายกครับ อันนี้ก็เป็น สถานที่ เล่นน้ำส่วนหนึ่งนะฮะอยู่ในพื้นที่ของ ของโรงแรมโรงแรมหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้เขาก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้า ค่าเข้ามา <laughs> ลดกันหนึ่งร้อยห้าสิบครับ แต่ว่าคนเล่นเยอะเลยครับดูครับ แล้วก็ ฝั่งนู้นจะมีเรือครับ อืม ครับก็ เดี๋ยวหา ของกินก่อนซื้อของกินมาแล้วครับ ก็ดูบรรยากาศเพลินๆนั่งกินข้าวตรงนี้ไป <laughs> สักพักหนึ่ง เขาเล่นน้ำกันแล้วผมว่าผมจะอดใจไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าบรรยากาศมันน่ายั่วยวนอย่างเลยร้อนสุดๆยังไงต้องยอมเปียกกันวันนี้เปียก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  เขาก็เล่นกันได้อยู่ครับ ไม่ใช่ครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะโอ้โหน้ำน้ำใสไหลเย็น เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไม่ไหวแล้ว อะอะไรนะ น้ำไหลแรง คือยืนทรงตัวก็ ไหลไปนู่นแล้วครับ ตอนนี้ก็ตอนออกมาก็เตรียมความพร้อมอะไรนิดหน่อยไม่ใช่แบบหยิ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 บมาก็มีเสื่อเนี่ย กับเก้าอี้สองตัว เสื่อ หมอน ก็ สามารถนอนเล่นได้ เดี๋ยวมุมมุมสูงๆให้ดูครับ ว่าลำธารมันมาจากตรงนู้นครับ นู่น ถุงน้ำอยู่ตรงนู้นครับ นู่นเลยเห็นไหม ถุงน้ำนู่นเลยครับ แล้วก็ มาเรื่อย มานี่ถึงข้างหน้าผมนะครับ แล้วก็ไปนู่นนะตรงนั้นก็จะเป็นแก่งนิดหน่อยนะครับแล้วแก่งที่สองแก่งที่สามก็ยาวไปนู่นเลยครับเห็นไหม ฝั่งตรงข้ามก็จะ เป็นรถ <laughs> สายซิ่งเครื่องเสียงเครื่องเสียงแล้วก็เชื่อว่ามี น้ำสีน้ำชาแน่นอนฝั่งนู้นนะ บรรยากาศน่าจะได้ยาวไปเลยครับตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นเกือบหกโมงแล้ว ผมว่าคงอยู่ตรงนี้เล่นน้ำอีกสักพักหนึ่งแล้วก็ ต้องกลับไปเคลียร์งานที่ กรุงเทพแล้วก็วันที่สิบสี่นี่ สิบสี่นี่ต้องวางแผนอีกทีหนึ่งครับถ้าเคลียร์งานเสร็จคืนนี้นะครับ สิบสี่ก็ เชื่อว่าน่าจะไปทะเลตอนนี้เราอยู่ โอ้เย็นขนาดนี้ยังมียังมีคนเล่นอยู่ครับ มีมาไหม จะเป็นลำท้ายๆแล้วครับเพราะว่าจะมืดแล้วจะหกโมงแล้ว ถ้ามืดกว่านี้เขาคงไม่ยอมปล่อยนะครับ คนก็ยังไม่ <laughs> ขึ้นนะครับคนก็ยังเสพบรรยากาศอยู่ สายเติร์ดก็ยังต่อเนื่องครับ เดี๋ยว ก่อนกลับเดี๋ยวพาดู น้ำชัดๆว่า ใสแค่ไหนนะครับแล้วข้างในมีอะไร <laughs> แน่ๆคือ แหนแหนเยอะมาก แหนเยอะมากครับ คือน้ำมันเย็นเย็นสุดๆเย็นสุดๆเย็น
เย็นมากๆเย็นแบบ
อ๋อตาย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 
เหมือนน้ำอะไรน้ำอะไร
นี่คือแหนนี่เยอะแหนนี่คือมาตลอด มาตลอดครับ มวนเพิ่นละมวนเพิ่นละมวนผู้เฒ่าเพิ่นละ ไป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  เฮ้ยก็ ก็แหนเยอะมากครับให้ดูน้ำเลยน้ำใส
น่าเล่นน่าเล่น
ใสใสน้ำใสเย็นครับเย็น
เป็นเป็นควายนะร้อนเลย
เย็นโอ้เหมาะกับหน้าร้อน <laughs> สงกรานต์โอ้โหนี่ชุดใหญ่พี่น้อง ชุดใหญ่มาแล้ว สามคันรวดเลยครับ นู่นเลย นู่นลำหนึ่งครับแต่ตัวนี้ไปเร็วมาก อันนี้ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปยังค่ำเลย เอา โจ๊กไปแล้วอีกคันหนึ่งกำลังตามไปครับ โชคไปละ โอเคได้เห็นแล้วนะครับน้ำก็นี่ครับใสมาก ใสครับใส แล้วก็แหนเนี่ยมาตลอดเนี่ยนะ เนี่ย คือจะมีแหน เนี่ยตลอด มีเยอะครับใครที่แบบกลัวแหนก็อะไรเนี่ยมาเล่นน่าจะ แต่ว่าความเย็นของน้ำโอเคเลยครับน้ำไหลแรงครับ ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวต้องกลับเข้ากรุงเทพก่อนนะครับเดี๋ยวพอดีให้คุณพักพลเตรียมงานรออยู่ที่สตูดิโอครับ ผมก็พาคุณเหมียวมากินข้าว หรือว่ากินข้าวเที่ยงกับข้าวเย็นแถวนี้นะครับข้าวเที่ยงเย็นที่นครนายกเสร็จเล่นน้ำอะไรเสร็จก็เดี๋ยวดิ่งเข้ากรุงเทพแล้วก็ หลังจากนั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวว่ากันพรุ่งนี้มี plan คร่าวๆแล้วถ้าวันนี้ผมจบงานได้เร็วพรุ่งนี้ก็อยากจะพักอีกสักวันหนึ่งครับว่าจะเอาน้องกล้วยหอมออกไปทัวร์ซะหน่อยพรุ่งนี้อาจจะไปนอนริมทะเลนะครับ กางเต็นท์นอนอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เดินทางนะครับดูบรรยากาศคร่าวๆครับ จุดเล่นน้ำที่นครนายกนะครับ เป็นจุด ที่เข้ามาตรงเขื่อนเขื่อนอยู่ตรงนู้นนะฮะ เขื่อนอยู่ตรงนู้น อันนี้ก็เป็นท้ายเขื่อนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีวันสงกรานต์นะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ ก็ปีนี้ก็ ถือว่าเอาตรงนี้เป็นความทรงจำแล้วกันครับสำหรับปีนี้ครับ สวัสดีครับทุกท่าน โชคดีปีใหม่ สวัสดีอะไรนะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์สนุกสนานเบิกบานฤทัย ถ้าที่เดินทางท่องเที่ยวนะครับก็ขอให้ท่องเที่ยวอย่างสนุกปลอดภัยแล้วก็ ขอพรรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แล้วก็กลับมาทำงาน มาหาเงินหาทองกันต่อนะครับขอให้ปีนี้เป็นปีดีๆของทุกท่านครับสวัสดีปีใหม่ไทยครับสวัสดีวันสงกรานต์